สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์และแน่นอนว่าจะเป็น episode ปิดท้ายของฆาตกรโหดอย่างอันเดร ชิกาทิโร่นะคะซึ่งเขาได้ฆ่าไปกว่า 52 ศพที่มีการพิสูจน์ทราบได้แต่ว่าจริงๆก็อาจจะมากกว่านั้นโดยฆาตกรรายนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของสหภาพโซเวียตนะคะหลังจากที่อันเดรถูกจับกุมเขาเลือกที่จะไม่ยอมให้การใดๆกับตำรวจทั้งสิ้นแต่จากการพิสูจน์เลือดและคราบอสุจิใหม่อีกครั้งทุกอย่างยืนยันว่าเขาคือนักชำแหละแห่งลอสตอฟตัวจริงตำรวจเริ่มทำการบุกค้นบ้านของอันเดรตำรวจพบมีดต่างๆถึง23เล่มภรรยาและลูกต่างตกตะลึงไม่เชื่อว่าหัวหน้าครอบครัวจะเป็นฆาตกรโรคจิตสุดโด่งดังแต่กระนั้นอันเดรก็ ไม่ให้การใดๆมากนักค่ะเขาฉลาดพอที่จะให้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตำรวจและเรียกร้องขอทนายจนตำรวจต้องสอบปากคำต่อหน้าทนายที่รัฐบาลจัดให้และนี่คือบางตอนของคำรับสารภาพของอันเดร มันเป็นการสอบสวนแบบดุดันเหี้ยมเกรียมเพื่อกดดันให้ชิกาทิโร่ทนไม่ได้และยอมรับสารภาพขึ้นมาแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดอยู่นั่นแหละตำรวจเริ่มบ่นนะคะเรียกได้ว่า เขาบอกว่าตำรวจนั้นใส่ความผมชัดๆตำรวจส่ายหน้าและยิ้มก่อนที่จะบอกว่าไอ้โกหกเราน่ะมีพยานและหลักฐานแน่นหนาที่จะเอาผิดกับนายนะเมื่อนายขึ้นศาลแล้วก็นายตายแน่แท้จริงตำรวจโกหกคำโตค่ะเขาไม่ได้มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันสักหน่อยการพิสูจน์เลือดและอสุจิยังไม่เพียงพอที่จะใช้เป็นหลักฐานได้วันรุ่งขึ้นชิกาทิโร่ก็แสดงความฉลาดออกมาเขาขอพบตำรวจและเขียนคำรับสารภาพตำรวจจัดหากระดาษและปากกามาพร้อมแต่ผลนะคะกลับมาเป็นจดหมายตลกซะงั้นค่ะเรียกได้ว่าตำรวจเริ่มหัวเสียแล้วก็เริ่มที่ไม่อยากจะ เก็บไอ้หมอนี่เอาไว้อีกแล้วนะคะจนกระทั่งดร.บูคานอฟสกี้นะคะเป็นจิตแพทย์ชาวมอสโก จึงขออาสาเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้สอบสวน แต่ได้ระบุไว้ว่าไม่ใช่เพื่อประโยชน์ทางการงานและชื่อเสียง ซึ่งตอนนี้ค่ะทางกรมตำรวจไม่มีทางเลือกแล้ว จึงต้องเชิญดร.บูคาสนอฟสกี้เข้ามาทำหน้าที่หลอกล่อฆาตกร ดร.บูคานอฟสกี้นี้เข้าใจแก่นแท้ของฆาตกรโรคจิตที่ไม่ต้องการให้อีกฝ่ายใช้กำลังบังคับ เขาต้องการให้คนอื่นรับรู้ว่าเขานั้นเป็นคนหนึ่งที่ต้องการความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ในที่สุดคำรับสารภาพจากปากก็ออกมาด้วยถ้อยคำที่ไม่มีการบังคับขู่เข็นของจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญฉลาดนะคะ เขาคุยกับชิกาทิโร่เสมือนว่าเป็นเพื่อนกันที่คบกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ เขาคุยอย่างเป็นกันเองรวมถึงรับฟังคำสารภาพที่เต็มไปด้วยเรื่องชำแหละ คดีต่างๆที่เขาทำจนหมดสิ้น นอกเหนือจาก 36 คดีรวมถึงคดีที่เขาทำก่อนหน้านี้ไปถึง 30 กว่าคดีที่ตำรวจบันทึกไว้ ซึ่งในระหว่างนั้นได้มีการอัดเสียงของฆาตกรวิปริตทุกเสียงทุกเรื่อง ทั้งนี้นะคะผู้สืบสวนก็ถามว่าทำไมชิกาทิโร่ต้องควักลูกในตาของเหยื่อ แล้วก็ได้คำตอบที่ไม่น่าเชื่อค่ะ เขาตอบว่าหากไม่ควักในตาแก้วในตาของเหยื่อจะบันทึกเรื่องราวต่างๆ และจะทำให้เขานั้นจนมุมได้ คำสารภาพบางตอนของชิกาทิโร่นั้นถึงกับทำให้ผู้ฟังไม่สามารถทนฟังต่อไปได้หลายคน เช่นการเคี้ยวหัวนมของเหยื่อจะทำให้เขามีพลังของสัตว์ในขณะที่เขากำลังร่วมเพศอยู่ คำสารภาพของเขาบอกถึงศพที่เขาพลาดไปบางอย่าง เผาไปบ้างก็มี รวมทั้งสิ้น 53 ศพ เป็นหญิง 31 ศพ ชายอีก 22 ศพ ซึ่งน่าจะมีมากกว่านั้นค่ะ แต่เรื่องประหลาดก็คือทางชิกาทิโร่นั้นจดจำเหยื่อที่เขาฆ่าได้ถึง 36 ราย อย่างละเอียดทุกขั้นตอน รู้แม้กระทั่งเลือด มีดที่เหมาะสม แล้วก็ อะไรที่จะทำให้เหยื่อนั้นเจ็บปวดทรมาน เขาบอกว่าเขาหลงไหลในเสียงร้อง ความกลัวและความเจ็บปวดของคนที่ผมฆ่า เลือดที่พุ่งกระฉูดออกจากบาดแผลและกลิ่นคลาวเลือดทำให้ผมผ่อนคลาย ผมติดใจในการชิมเลือดของเหยื่อ รวมไปถึงติดใจในการสังหาร และพอใจที่จะใช้ฟันกลัดกระชากปากของเหยื่อให้ขาดออกมา มันให้ความรู้สึกว่าผมเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังอำนาจหลังกินชิ้นส่วนต่างๆของเหยื่อนะคะ ชิกาทิโร่ค่ะทำแผนคำประกอบรับสารภาพอย่างละเอียดทุกขั้นตอน และในรายละเอียดศพต่างๆที่ยังไม่ถูกค้นพบอีก จนครบ 52 รายค่ะ อันเดร โมราโนวิช ชิกาทิโร่นะคะ เกิดในหมู่บ้านยาโมสนอยในยูเครนนะคะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 1936 บิดาของเขาถูกเกณฑ์ให้ไปทำงานตั้งแต่เขายังเด็ก แต่ก็มีการส่งเงินให้เขาอยู่เป็นประจำ แล้วก็ทิ้งให้มารดาต้องดูแลชิคาทิโร่และน้องสาวอีกหนึ่งตามลำพัง ที่สำคัญเขาเป็นโรคที่มีความผิดปกติทางสมอง เนื่องจากมีน้ำขังอยู่ในบริเวณเนื้อเยื่อสมอง ทำให้ชิคาทิโร่นั้นมีศีรษะที่โตกว่าคนปกติ ใครๆก็ต่างกลัวเขา ในตอนที่ชิคาทิโร่นั้นเกิดขึ้น รัสเซียอยู่ในช่วงมืดมนพอดีค่ะ สตาลินริเริ่มการปกครองแบบสังคมนิยมด้วยการยึดที่ดินเกษตรกรและผลผลิตทั้งหมดให้เป็นของรัฐ ทำให้ยูเครนประสบกับสภาวะขาดแคลนอาหาร ชาวนาพากันต่อสู้ฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงอาหาร และแม้กระทั่งการกินเนื้อคนเพื่อประทังความหิว ชิคาทิโร่ได้เรียนรู้ภายหลังจากพี่ชายของเขาเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกกินเป็นอาหาร และเรื่องนี้เองกลายเป็นพื้นฐานทางนิสัยของเขาภายหลังนั่นเอง เขาบอกว่าแม่ผมบอกว่า ชิกาทิโร่ย้อนความหลัง ตอนนั้นบ้านเรามีคนอดอยากจนถึงขั้นไล่ฆ่าเอาเนื้อมากิน พี่ผมถูกพวกชาวบ้านลากออกไปฆ่าและชำแหละกิน แม่บอกว่าอย่าออกไปนอกบ้านนะ ไม่งั้นจะโดนกินเหมือนพี่ชาย ซึ่งไม่เคยมีรายงานหรือบันทึกการกินคนในยูเครน คาดว่าเป็นเรื่องแต่งของแม่ของชิกาทิโร่มากกว่า เพื่อไม่ให้เขานั้นออกจากบ้าน จนกลายเป็นผลร้ายในเวลาต่อมา ในปี 1941 ค่ะ ระหว่างการบุกทิ้งระเบิดของเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่2 ชิกาทิโร่นั้นได้เห็นความตายมากมาย ซึ่งเขาโยงเอาภาพของศพไร้แขนไร้ขามาเป็น เครื่องมือนะคะ แล้วก็เป็นภาพจำในชีวิตของเขา บวกกับ การที่เขานั้นมีอารมณ์ทางเพศและว่าจินตนาการว่าตนเองเป็นทหารนั่นเอง ทำให้เขานั้นฝังจิตฝังใจ ตัวของชิกาทิโร่นั้นเป็นเด็กที่เงียบขรึมเก็บเนื้อเก็บตัว เขาสายตาสั้นอย่างแรงค่ะ หากก็กลัวที่จะถูกล้อเลียนนะคะ จึงไม่ยอมใส่แว่น ซึ่งก็ยิ่งทำให้เขานั้นทำงานผิดพลาดบ่อยๆ และถูกล้อเลียนหนักขึ้นไปอีก แต่เขาก็ไม่ยอมใส่แว่นจนกระทั่งไปสอบใบขับขี่เมื่ออายุ 30 ปี ในช่วงวัยเด็กค่ะ ชิกาทิโร่นั้นมีประสบการณ์ทางเพศครั้งแรก เมื่อ ต่อสู้กอดรัดกับเพื่อนน้องสาวอยู่ในห้องนะคะซึ่งเขานั้นมีอายุ10ขวบขณะที่เล่นกันนั่นเองค่ะเขาถึงจุดสุดยอดจากนั้นเขาก็ฝังใจมาตลอดว่าเขาสามารถถึงจุดสุดยอดได้โดยไม่ต้องร่วมเพศชิกาทิโร่นั้นเป็นคนขี้อายขนาดหนักโดยเฉพาะต่อหน้าเด็กหญิงเขาพยายามจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยมอสโควานะคะเพื่อที่จะเอาชนะปมด้อยนี้หากก็สุดท้ายก็สอบตกค่ะในข้อนี้เจ้าตัวกล่าวว่าที่จริงคะแนนของตนเองดีแต่เพราะพ่อกลายเป็น เซลล์เยอรมันนะคะเขาก็เลยสอบตกแล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็เรียนต่อที่โรงเรียนการช่างแทนแล้วก็เข้ารับราชการทหาร3ปีชิกาทิโร่กลับมายังบ้านเกิดและประสบกับเหตุการณ์ที่กลายมาเป็นตัวกำหนดชีวิตของเขาในภายหลังผู้หญิงคนที่เขาคบด้วยเพราะว่าชิกาทิโร่นั้นไม่มีสมรรถภาพทางเพศและนำไปพูดให้คนรอบๆรู้จนหมดเขารู้สึกอับอายและแค้นใจในเรื่องนี้มากถึงกลับบอกหลังจากการจับกุมของเขาว่าเขาอยากจะฆ่าผู้หญิงคนนี้แล้วฉีกร่างของเธอเป็นชิ้นๆชิกาทิโร่ไม่มีสมรรถภาพทางเพศก็จริงแต่เขาไปถึงจุดสุดยอดได้เมื่ออีกฝ่ายขัดขืนซึ่งในจุดนี้เองที่ชี้ให้เห็นว่าเขามีรสนิยมแบบซาดิสนะคะในปี 1960 ชิกาทิโร่ทิ้งบ้านเกิดอันมีแต่ความทรงจำอันเลวร้ายแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงลอสตอฟและประกอบอาชีพเป็นช่างไฟฟ้าที่นั่นหากก็ยังไม่มีเพื่อนฝูงเช่นเดิมจนได้ไปพบกับหญิงสาวแล้วก็ หญิงสาวคนนี้นะคะน้องสาวก็แนะนำให้แล้วก็ได้แต่งงานกันในปี 1963 หลังจากชีวิตเซ็กอย่างลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะก็มีบุตรชายและบุตรสาวอย่างละคนหากชิกาทิโร่นะคะก็กล่าวว่าการมีเซ็กกับภรรยานั้นเป็นเพียงการมีลูกเท่านั้นเองเซ็กในอุดมคติของเขาคือการที่มีตัวตนและตัวเขาต้องมีอำนาจอย่างเด็ดขาดเหนือผู้หญิงซึ่งนั่นก็ทำให้เขาสะสมความไม่พอใจไว้ทีละน้อยและทางออกทางเดียวที่เขาทำนั่นก็คือสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองในปี 1971 ค่ะชิกาทิโร่สอบได้ใบอนุญาตเป็นครูจากการศึกษาทางไปรษณีย์ภรรยาและลูกของเขาภูมิใจในเรื่องนี้มากเพราะอาชีพครูนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีหน้าที่การงานที่ดีในรัสเซียยามนั้นหากในความเป็นจริงแล้วชิกาทิโร่เป็นอาจารย์ที่ไม่ดีนักเขาถูกดูหมิ่นทั้งจากนักเรียนและเพื่อนอาจารย์ด้วยกัน หากที่ยังไม่ยอมเลิกอาชีพครู ก็เพราะเขาอาศัยตำแหน่งของตนลอบเข้าไปเป็นถ้ำมองมองนักเรียนหญิงอยู่ในหอพัก ในเดือนพฤษภาคมปี 1973 ก็ถูกจับได้ เมื่อจะล่วงเกินทางเพศนักเรียนหญิงวัย 14 ปี หากคดีนี้ไม่แดงขึ้นมาค่ะ เพราะทางโรงเรียนนั้นปิดข่าว ชิกาทิโร่ถูกสั่งย้าย คราวนี้ก็ลอบเข้าไปในหอพักนักเรียนชาย และถูกจับได้อีก แน่นอนว่าเขาถูกนักเรียนล้อในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก มาถึงตอนนี้นะคะ การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเริ่มไม่เพียงพอแก่ชิกาทิโร่ เขาย้ายไปอยู่นอกเมืองและซื้อเพลิงเล็กๆเอาไว้สำหรับพาโสเภณีหรือคนจรจัดไปหาความสำราญ แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงโรคไร้สมรรถภาพทางเพศก็ไม่ดีขึ้นเสียที ส่วนภรรยาของชิกาทิโร่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเป็นฆาตกรเหมือนกัน เธอมีนิสัยเหมือนแม่เขาค่ะ นั่นก็คือจู้จี้ขี้บ่น จนทำให้ชิกาทิโร่เป็นคนเก็บกด อีกทั้งแม่เขาถึงแก่กรรมไปในปี 1973 ขณะที่ชิกาทิโร่อายุเพียง 37 ปี จากนั้นไม่นานนักเขาก็เริ่มพบว่าการกระทำทารุณกรรมกับสตรีทำให้เขารู้สึกมีพลังแข็งแกร่ง ถ้าเขากระทำทารุณกรรมกับสตรีและเด็ก แล้วในที่สุดชิกาทิโร่ก็ก่ออาชญากรรมครั้งแรกขึ้น และก่อคดีต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ปี ก่อนเขานั้นจะถูกจับกุมด้วยความบังเอิญในเวลาต่อมา ชิกาทิโร่ขึ้นศาลครั้งแรกที่เมืองลอสตอฟในวันที่ 14 เมษายน ปี 1992 ชิกาทิโร่ขึ้นศาลด้วยการจองจำในกรงเหล็กทาสีขาวขนาดเล็ก เขาไม่สามารถยืนหรือนั่งได้อย่างสบายนัก ผู้พิพากษานะคะนั่งบนบัลลังก์ อัยการยื่นสำนวนกว่า 225 แฟ้ม เพื่อส่งให้ผู้พิพากษาพิจารณาในห้องพิจารณา ซึ่งเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยคนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ รวมๆแล้วกว่า 250 คนจนล้นที่นั่ง ทุกคนต่างแห่มาดูหน้าฆาตกร พร้อมกับคำสาปแช่งที่มาเป็นระลอกคลื่น ร่างของชิกาทิโร่สูงใหญ่ เท้าใหญ่ หัวล้าน แก้มตอบ ไม่สวมแว่นตา ดวงตาขวางเหมือนคนบ้า ไม่ทำตัวสงบเหมือนอยู่ในศาลสักนิด เขาชอบทำอะไรแปลกๆออกมา เอามือรูดกางเกงโชว์ของลับออกมาให้ทุกคนดู ถ่มน้ำลาย ส่ายหัวไปมา เอียงคอพร้อมกับสบถคำต่างๆอยู่เป็นระยะนะคะ ทางดร.บูคานสนอฟกี้นะคะให้การว่าคนป่วยจิตวิปริตไม่ต้องเข้าเรือนจำแต่ให้ไปรับการบำบัดและทำไมจำเลยต้องฆ่าคนล่ะอัยการถามเขาบอกว่าไอ้พวกที่ผมฆ่าน่ะมันเหมือนกับเครื่องบินรบของนาซีผมสอยมันร่วงมาทีละลำวันก่อนมาชิกาทิโร่ร้องเพลงบ้าๆบอๆและสบถออกมาจากกรงเหมือนลิงในสวนสัตว์ก่อนที่จะถึงวันพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายแต่การพิพากษาของศาลนะคะศาลเห็นว่าพยานรวมถึงคำสารภาพของชิกาทิโร่มีน้ำหนักพอที่จะให้เขานั้นเป็นผู้กระทำผิดได้และความเห็นใจของจิตแพทย์ได้นำสืบสรุปได้ว่าจำเลยอังเดร ชิกาทิโร่มีความผิดจริงตามข้อหาคดีทำร้ายร่างกายสาหัส 5 คดีกระทำการฆาตกรรมอันมีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมโดยมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้จึงพิพากษาให้ประหารชีวิตตกไปตามกันสิ้นคำ พิพากษาชิกาทิโร่ร้องตะโกนเฉกเช่นกับสัตว์ป่าที่ถูกกระหน่ำด้วยไรเฟิลนะคะว่าเขา เจ็บปวดทรมานเพียงใดเขาตะโกนว่าไม่จริงมันโกหกมันหลอกข้าเขาถ่มน้ำลายนะคะยกเก้าอี้ฟาดกับพื้นร้องขอตำรวจระหว่างทางถูกคุมตัวไปก็มีประชาชนกลุ่มใหญ่แน่นอนว่าบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตจากการที่เขานั้นฆาตกรรมเนี่ยก็ร่วมตะโกนสาปแช่งเขานะคะสุดท้ายแล้วนะคะวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 1994 คำร้องขอของทนายชิกาทิโร่ก็ไม่เป็นผลเพราะไม่มีทางที่ตำรวจทั้งศาลจะยกโทษให้กับชายวิปลาสที่ฆ่าคนไปถึง 53 รายเด็ดขาดชะตาของชิกาทิโร่ก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดลงนะคะเรียกได้ว่าเขาคืออีกหนึ่งฆาตกรที่ ฆ่าคนมามากทีเดียววันที่ 14 ตุลาคมปี 1992 ในที่สุดอังเดร ชิกาทิโร่ในวัย 52 ปีเนี่ยก็ถูกนำไปที่แดนประหารที่เป็นห้องเก็บเสียงเขาถูกมัดมือและผูกตานั่งคุกเข่าเพชฌฆาตเล็งปืนนะคะจ่อยิง เหนือกกหูขวากระสุนทะลวงออกทางด้านซ้ายเสียชีวิตทันทีอย่างไม่ทรมานผิดกับเหยื่อที่เขาสังหารไปค่ะชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตก็จริงแต่ว่าก็มีหลายคนมองว่าการเสียชีวิตของเขานั้นไม่ได้ทุกข์ทรมานและไม่ได้สาสมกับสิ่งที่เขาทำเลยอันเดร ชิกาทิโร่ในวัย 52 ปีนะคะบางข้อมูลก็ระบุว่าเขา 54 ปี กลายมาเป็นฆาตกรที่ 10 อันดับแรกของโลกที่ต้องจดจำชื่อของเขาและประวัติของเขาถูกบันทึกในสารคดีและบันทึกในหนังสือต่างๆนะคะมากมายเลยและล่าสุดนะคะพฤติกรรมวัยเยาว์ของเขาได้ถูกนำไปใช้เป็นพล็อตในประวัติฮันนิบาลวัยเยาว์ด้วยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่า ฆาตกรรายนี้เมื่อจบสิ้นไปแล้วนะคะก็ยังมีฆาตกรต่อเนื่องเกิดขึ้นบนโลกของเราเรื่อยมานะคะตลอดระยะเวลาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าก็ไม่ขาดสายสักทีนะคะแต่สุดท้ายแล้วฝนเชื่อว่าโลกของเรานี้ถูกปะปนไปด้วยคนดีและคนเลวทั้งสิ้นค่ะต่อให้มีตำรวจมากเพียงไหนก็จะมีฆาตกรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะอย่างไรก็จงใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะบางทีก็ อยากให้ทุกท่านนะคะดูแลรักษาตัวเองด้วยอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่าสุ่มเสี่ยงนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงกับ episode ของนายอังเดร ชิกาทิโร่นะคะนายฆาตกรโหดเหี้ยมที่ชำแหละศพมากว่า53ศพด้วยกันนะคะจบไปกับ3 episode นะคะวันนี้รายการ10นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเลยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ